หลังจากทาสีองค์พระสีวลีแล้วมองเข้าไปไกลๆ เห็นบ่ครับ มีความสวยงามสง่าดูเด่นดี ผู้ใดมาก็อย่าลืมอนุโมทนาสาธุเด้อครับเด้อ บุญนี้ก็อุทิศให้ทุกคนนั่นล่ะ รวมทั้งดวงวิญญาณ เทวาอารักษ์ เทพพรหม ปู่กระโตง ปู่กระเตง ปู่กระต้อย ปู่คาม ขาลาย มเหสักขา ย่าอินอ้อย คนบังบดลับแล ดวงวิญญาณทุกดวงเด้อ จงได้รับ ผู้ใดมีทุกข์ให้พ้นทุกข์ ผู้ใดมีสุขให้สุขยิ่งขึ้นไป ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยได้หนาว ก็ขอให้เคราะห์เข็ญเวรภัย เคราะห์มื้อแลง แดงมื้อเช้า เฒ่าแล้วตายก็ขอให้หลีกหนีให้หมด ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสุขกายสุขใจ ไปทางใดก็มีคนฮักคนหอมคนห่อคนแพง มีสติเป็นปัญญา ผู้ใดเป็นขี้ทูดกูดถัง เป็นโรคเป็นภัยใดๆ เป็นมะเร็ง เป็นขี้หมากเฮง เป็นขี้กากขี้ทูดขี้ถัง เป็นแนวบ่จบบ่ดีก็ถอดคาบถอดของถอดร่าง กลายเป็นผู้ใหม่คือกันกับองค์สีวลีที่สวยงาม ดูเด่นเป็นสง่าดีเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ เอาแล้วจึงได้เฮ็ดบุญนำกันอีก